I swear to God, man, I'ma make it soon. Silence all the haters as they see us making moves. I do what I want, so I got nothing to prove. Staying motivated, teaching others what to do. I'm staying focused, my mind is open. They start to notice that I'm in motion. There is no potion, you're not just chosen. It takes devotion to stay composed, man.
สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม RoV ราคาถูกได้คูปองคุ้มๆ แนะนำร้านนี้เลยครับ ร้าน Melo Top Up ร้านนี้รับเติมเกม RoV แล้วก็เกมอื่นๆอีกมากมาย ใช้เพียง Open ไอ ดี ในการเติมเท่านั้น เติมไว เติมถูกปลอดภัยแน่นอน ใครที่สนใจสามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ หรือถ้าใครสะดวกทางไลน์ก็สามารถแอดไลน์ไปได้เลยนะครับ แอด Melo Top Up อย่าลืมใส่แอดนำหน้าด้วยนะครับสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Best Ryouta Channel นะครับผม วันนี้เราก็มาอยู่กับฮีโร่ chaugnar กันนะครับทุกคนแต่ผมจะขอเรียกมันว่าช้างแล้วกันนะครับ มันจะเรียกง่ายดีนะครับ ผมจะเอามาเล่นในตำแหน่งของโรมมิ่งนะครับ ช้างเนี่ยเป็น roam ที่ใช้แบกเกมได้ดีมากๆตัวหนึ่งเลยนะครับ ซึ่งผมเล่นมาหลายเกมเนี่ยก็ชนะแทบจะทุกเกมนะครับสำหรับตัวของช้างผมได้ลองเล่นมาแล้วนะครับ และผมคิดว่าโอเคถ้าใครชอบเล่น roam แล้วอยากแบกเกมเนี่ยผมแนะนำให้เป็นช้างนะครับผม ส่วนวิธีการเล่นอะไรเนี่ยเดี๋ยวผมจะพูดเป็นตัวเกมนะครับว่ามันควรจะเล่นยังไงมันถึงจะเก่งนะครับผม โอเค และนี่ก็จะเป็นเซตไอเทมรูนพลังแฝงที่ผมใช้ในเกมนี้นะครับผมสำหรับเซตไอเทมเนี่ยจะเป็นเซตไอเทม กึ่ง damage กึ่งแท้งนิดหน่อยนะครับแต่จะเน้นไปทาง damage ซะมากกว่านะครับก็มีของแท้งปะปนไปด้วยนะครับเซตนี้คือก็คือจะแรงมากๆนะครับ damage ใน teamfight นี่ก็คือเวอร์นะครับผม damage ช้างเนี่ยเป็นตัวที่ damage เอ โอ อี ค่อนข้างเวอร์นะครับผมเพราะว่า skill สองของช้างเนี่ยมันยิ่งใช้มันยิ่งแรงขึ้นเรื่อยๆนะครับผมก็เลยเล่นเป็นไม่ใช่สายแท้งอ่ะผมเล่นเป็นสาย damage แล้วก็กึ่งแท้งนิดหน่อยนะครับผมส่วนพลังแฝงเนี่ยก็เป็นพลังแฝงโล่พลังแฝงโล่เนี่ยพอโล่มันเด้งเนี่ยมันจะได้ดูดเลือดเวทแวมไพร์มาด้วยนะครับไม่ทำให้ช้างเนี่ยอึดขึ้นไปอีกนะครับผมแล้วก็พลังแฝงรองเนี่ยก็จะเอาพลังแฝงอ่าที่ฆ่าเขาได้แล้วเราก็ได้เลือดมาด้วยนะครับทดแทนความที่เราไม่ถึกนะครับผมถ้าเกิดเราฆ่าเขาได้เราก็จะได้เลือดคืนมาแทนนะครับก็ประมาณนี้สำหรับไอเทมรูนพลังแฝงนะครับก่อนจะเข้าไปรับชมในตัวเกมเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะแล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเวลาที่ผมลงคลิปอะไรใหม่ๆทุกคนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมเนาะแล้วก็คลิปของผมเนี่ยลงทุก เจ็ดโมงเช้าของทุกวันนะครับฝากด้วยนะครับผมโอเคถ้าพร้อมแล้วเนี่ยก็ไปรับชมความสนุกกันในตัวเกมเลยครับผม โอเคครับยินดีต้อนรับเข้ามาสู่ในตัวเกมกันนะครับผมวันนี้ผมก็จะมาแนะนำทางการเล่นช้าง support นะครับผมช้าง support เนี่ยเป็นตัวที่แบกเกมได้ค่อนข้างดีมากๆเลยนะครับเพราะว่าตัวมันเนี่ยมีล้างอยู่ในตัวนะครับแล้วก็มี skill ที่วิ่งไวนะครับแล้วก็มี damage ที่ เอ โอ อี ที่ค่อนข้างที่จะรุนแรงนะครับผมมันเลยเป็นตัวที่แบกทีมได้ค่อนข้างดีนะครับในแบบที่เราเล่น solo rank นะครับผม โอเคเพื่อนเราโดนดึงไปนะครับ เราพยายามเคลียร์ creep กลางช่วยเพื่อนก่อนนะครับ แต่เนี่ยผมอัพ skill ผิดมานะครับ จริงๆต้องอัพเป็น skill หนึ่งมาก่อนนะครับ ผมเผลอไปอัพ skill สองนะครับผม อัพ skill สองเนี่ยตอนเคลียร์มันจะเจ็บหน่อยนะครับ แต่ถ้าไม่มีคนอยู่เนี่ยมันจะเคลียร์ไวกว่าอัพ skill หนึ่งนะครับ พอเราช่วยเคลียร์กลางเสร็จเนี่ยเราก็มาช่วยป่าฟาร์มเลยนะครับ เพราะว่าช้างเนี่ย มันไปเดินไม่ค่อยดีนะครับ ถ้าเกิดมันไม่เวลสี่เนี่ยตัวมันอ่อนนะครับ มันไม่มี ulti เอาไว้ boost damage นะครับ ช้างจะเก่งจริงๆเนี่ยหลังเวลสี่ขึ้นไปจะเก่งเลยนะครับ ตอนกด ulti เนี่ยแล้ว skill สองเนี่ยมันจะใช้ได้รัวๆนะครับเนี่ยพอช่วยป่าฟาร์มเราก็มาแท็กกลางต่อนะครับ เพื่อหาเลเวลนะครับผม ถ้าเกิดมันทำประมาณเนี่ยพอมังกรมันเกิดอ่ะ แล้วถ้าเราได้เคลียร์ creep กลางด้วยอ่ะเราจะเวลสี่พอดีแล้วเราก็จะมี เวลสี่มี ulti ไว้ fight ตรงมังกรใหญ่นะครับผม โอเคเนี่ยเราก็ดูดป่าไปเลยนะครับผม ตอนนี้คือเพื่อนโดนเนี่ยต้องต้องปล่อยเพื่อนโดนไปก่อนเพราะว่าตัวเราเนี่ยต่อให้ไปยืนกันเนี่ยมันคือมันกันไม่ได้นะครับ ช้างไม่มี skill stun ไม่มีอะไรที่จะไปช่วยเพื่อนเลย มันจะช่วยเพื่อนได้จริงๆเนี่ยก็ตอนเวลสี่นะครับ จังหวะนี้ดักขากลับนะครับผมคิวเลนก็ปาดไป ผม execute ไปด้วยนะ ผมเอาเป็น spell เอา execute มาด้วยนะครับผมเอาไว้มาปิด damage นะครับ โอเค ผมจะมาอธิบายในส่วนของ skill ของช้างดีกว่าตอนนี้ว่างๆนะครับ skill หนึ่งของช้างเนี่ยจะเป็นการปล่อยน้ำออกไปนะครับ แล้วทำให้ศัตรู slow นะครับผมแล้วก็ ล้างสถานะด้วยนะครับ ถ้าเกิดเราโดน stun แล้วเรากด skill หนึ่งเนี่ยก็คือ stun หายเลยนะครับ ส่วน skill สองเนี่ยจะเป็นการแป้นรอบๆตัวนะครับเนี่ยแป้นอย่างนี้นะครับผม อะไรอะต้องหนีนะครับคิวเรนเราปาดแรงจัดนะ แล้ว skill สองนะครับจะเก็บสะสม stack ได้นะครับผมยิ่งแป้นเรื่อยๆเนี่ยแป้นครบสี่ครั้งเนี่ยจะ damage แรงขึ้นอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ มันทำให้ skill สองเนี่ยแรงขึ้นมากๆนะครับ จังหวะนี้เราช่วยคิวเรนแต่คิวเรนเดินติดอย่างนี้ก็ปล่อย ปล่อยเหงานะ ผมต้องล้าง ulti ช่วยให้เขาปะเนี่ย ให้เขาแบบ อ่าโอเค ล้างไม่ถึงด้วยนะครับ ไม่เป็นไร ถ้าเกิดผมเข้าไปล้างใกล้ๆนะผมตายนะครับผม เทว่าน่าจะไม่รอดอีกตัวนะครับ ก็ปล่อยซึม ทำอะไรไม่ได้ ไม่มี skill ช่วย ulti ก็ไม่มีนะครับ ulti ของช้างเนี่ยจะเป็นการล้าง ซี ซี นะครับ แล้วก็วิ่งเร็วนะครับผม ล้างมันมันเหมือนแบบ item ล้างอะ่ะ เอ้ย เลยอ้อนตายเนี่ยกระโดดมาเงี้ย คือคือน่าจะวืดนะครับผม อยู่อยู่อยู่กระโดดเข้าป้อมเฉย <laughs> แล้วตอนเรา ulti อยู่เนี่ย skill สองเราจะ cooldown เร็วมากๆนะครับ มันจะแป้นแป้นแป้นรัวๆเลยนะครับ มันเลยทำให้ช้างเนี่ยเก่งมากๆตอนช่วงเวลสี่นะครับผม damage เป็นพันนะครับ skill สองอ่ะ เดี๋ยวดูนะครับ ถ้าเกิดเราใช้ skill สองเนี่ย มันจะเก็บ stack ขึ้นมาหนึ่ง stack นะครับผม เนี่ย เห็นปะมันจะมี stack ขึ้นมาหนึ่งนะครับ เก็บสูงสุดได้สี่นะครับผม stack ก็สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ แป้นกด ulti เอ้ย ผมโดน stun แป้น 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 แล้วก็แปะ อ่า โดนดูดเรียบร้อยดิ โอ้โห ช็อตนี้โยนจัดนะครับ คือทำไมผมถึงโดนแวน stun ทั้งที่ผมกด ulti แล้วนะ จริงๆอ่ะ คือตอนที่ช้างมันกด ulti เนี่ย มันจะไม่โดนซีซีอะไรเลย ไม่ใช่เหรอ แต่ว่าสำหรับเพื่อนอ่ะ เพื่อนอ่ะจะจะจะล้างแค่ทีแรกนะครับ ล้างแค่ทีแรกเหมือน item ล้างอ่ะ แต่ว่าช้างเนี่ยมันจะกันซีซีไปตลอดจนกว่า ulti จะหมดเลยไม่ใช่เหรอ ถ้าเกิดผมจำไม่ผิดนะ หรือว่าเขามีการปรับ patch ไหนแล้ว อันนี้คือใครที่เป็น main ช้างอยู่ช่วย คอมเมนต์บอกผมทีนะครับ ผมผมก็งงเหมือนกันทำไมเมื่อกี้นี้ผมถึงโดนแวน stun นะ ถ้าเกิดผมไม่โดนแวน stun อ่ะ ผมผมไล่แป้นน่าจะตายก่อนที่จะเข้าป้อมนะครับ แล้วเมื่อกี้นี้ผมก็เอาสุดไปด้วยนะ โอเค เราสู้กับไอรีเราก็แป้นไป ไอรีปาดเอาดอกเราแบบสามร้อยนะครับ แต่เราแป้นเข้าไปดิห้าร้อยแล้วนะอ่ะมาดิ มาเอาแป้นบีกหนึ่งทีอะสู้เหรอ แป้นบีกหนึ่งทีอะก่อนเข้าเลนก็ครึ่งหลอดไปนะ โอเคเราได้ item roam damage มาแล้วนะครับ เรากลับมาช่วยเพื่อนนิดนึง เราโฟกัสไปที่แวนนะครับผมแป้นเข้าไป แป้นเข้าไปเรียบร้อยครับ ตามไปที่ลูกพี่แก๊กลูกพี่แก๊กบิงนะครับ น่าจะไม่ได้แล้วนะครับผม ก็เล่นช้างนะครับ ช้างเนี่ยมันไม่ใช่แท้งโดยสัญชาตญาณนะครับ มันเป็นเหมือน support กึ่งแท้งแล้วก็มี damage ที่จัดนะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าไปเล่นแบบแท้งสุดนะครับผม มันไม่ใช่ตัวแท้งที่แบบไปยืนรับ skill ขนาดนั้นนะ มันเป็นตัวที่แบบว่าเขาโถมเข้ามาแล้วเรากด ulti สวนกลับคืนอะไรประมาณนั้นนะครับ จังหวะตอดเนี่ยก็คือแบบใช้ skill หนึ่งพ่นน้ำพ่นน้ำตอดไปเรื่อยๆนะครับ แต่ตอนนี้มันมันยังไม่ค่อยแรงนะครับ มันจะแรงตอนมีอาโกนี่กับ Evil Secret นะครับแล้วช็อตนี้เราปิดเลย เรากด ulti ล้างให้เพื่อนนะครับ มันล้างมันล้างแป๊บเดียวเองนะทุกคน เอ้ยแล้วผม lag อะไรวะเนี่ย โอ้โหโอ้โห ตัวไหลตัวไหลทุกคน โอ้ มั่วๆไป fight นี้มั่วๆไปมั่วๆไปแต่ก็เหมือนว่าจะชนะนะครับ เราแป้นอีกหนึ่งที ปับปับไม่เยี่ยวกดตัวแข็งได้ไหมสวยตายหมดนะครับ โรลิออนเหรอ ได้ไหมเดี๋ยวผมค้ำให้เพื่อนดีกว่า คือมันเหมือนว่ามันจะเคลียร์ creep นะครับผม ปล่อยน้ำเข้าไปหนึ่งที assist สิบแล้วนะผมเนี่ย <laughs> assist ยับนะครับ คือถ้าเล่น roam แล้วได้ kill แบบแล้วแล้วแล้วถ้าเป็นช้างอะถ้าเกิดแบบได้ kill อะมันจะเก่งเร็วมากๆเลยนะครับผม เฮ้ย เราต้องช่วยเพื่อนนะช็อตนี้ กด ulti ให้เพื่อนแล้วก็แป้นไปที่ลิง ดู damage ดู damage มา มา ดอกละพันสามดอกละพันแป้นเข้าไป เรียบร้อยครับผมหมดตี้นะครับ เห็นป่ะความโหดนะครับผม คือของ damage อะไม่ต้องเยอะนะครับ ช้างเนี่ยแม่งโหดแบบจัดๆด้วยแบบ passive ของ skill สองนะครับ เก็บเนี่ยดูดิ damage ดู damage นะ คือเราไม่ต้องเล่นสุดนะครับ เล่นแค่แบบเขาเจ็บพอนะครับ ถ้าเกิดเรามี ulti เนี่ยเราถึงจะเล่นสุดนะครับผม ผมว่าช้างเนี่ยเป็น support ที่เล่นง่ายนะครับ แล้วก็เก่งด้วยนะ เพื่อนเราบวกกันอยู่ในป่านะครับ เราต้องรีบไปนะครับ ตอนนี้เรามีอากอนี่แล้วเนี่ย คือเราจะเริ่มเก่งแล้วนะครับ ตอนที่เรามีอากอนี่นะ เนี่ยเราไปเราแป้นไปเลยนะครับผม skill สอง แล้วก็ปึ้ม ปึ้ม ปึ้ม เอ คิว เรียบร้อย double kill ไป skill หนึ่งตอดไป เนี่ยตอนตอนมีอากอนี่เนี่ย skill หนึ่งตอดไปเลยนะครับ เวลาที่ก่อนที่จะ fight เนี่ย skill หนึ่งมาเราปล่อยใส่เราปล่อยใส่เราปล่อยใส่แบบนวดไปเรื่อยๆนะครับ เอาให้เขาเจ็บนะ ตัวผมไหลบ่อยมากเลยนะ แต่ถ้าทุกคนเห็นเนี่ยคือมันจะกระตุกนะครับ เพราะว่าเน็ตมันไม่ดีนะครับ ถ้าเกิดเน็ตไม่ดีเนี่ยมันจะกระตุกนะครับ เพราะว่าผมเนี่ย อัดหน้าจอผ่าน Wi-Fi นะครับ แล้วก็ใช้โปรแกรมในคอมอัดนะครับ ก็คือถ้าเน็ตไม่ดีเนี่ยมันจะกระตุกนะครับผม เพราะว่าพื้นที่ในโทรศัพท์ผมเนี่ยมันไม่พอที่จะอัดนะครับ ผมก็เลยต้องใช้วิธีการอัดแบบนี้นะครับผม ถ้ามันกระตุกแล้วมันเสียอรรถรสเนี่ยผมขออภัยด้วยนะครับ ช็อตนี้เราก็แป้นไปเรื่อยๆอ่ะเราเราแป้นสี่ stack นะ ปัง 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 อื้อหือ damage ถล่มทลายนะครับผม รอมี Evil Secret ก่อนนะ เดี๋ยวเจอกันเลยอะตอนนี้ก็เริ่ม ตอนนี้ก็ไม่ได้เริ่มอะตอนนี้ก็แรงแล้วอะ <laughs> แต่พอเข้าสู่ช่วงกลางเกมเนี่ย พยายาม skill สองเก็บ stack ให้มันได้สักสองชาร์จก่อนนะครับ หรือไม่ก็เก็บสักชาร์จสองชาร์จอะ แล้วก็ค่อยวิ่งใส่นะครับ พอวิ่งเข้าไปเนี่ยแป๊บเดียวก็จะขึ้นสี่ชาร์จ พอพอสี่ชาร์จ skill สองก็แรงเลยนะครับ เนี่ยเราเก็บกับ creep ไปก็ได้นะครับ มีมี Evil Secret แล้วนะ ในนี้น่าจะมีคนนะครับผม แป้นเข้าไป ไม่ไหวแล้ว แป้น แป้น โอ้โห ไม่ไหว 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 แป้นอีกหนึ่งที แป้นอีกหนึ่งทีแบบ แป้นแบบไม่เข้าสุดนะครับ เพราะว่าเราแทงให้ไม่ไหวนะ เนี่ย คือเราแค่ทำเขาเจ็บนะครับ คือเขาก็กลัวเพื่อนเราละ ถ้าเกิดเขาเจ็บเนี่ย คือคิวเรนมีโอกาสไหลได้ง่ายๆเลยนะครับผม เคลียร์บนกัน ถ้าเพื่อนไม่เคลียร์ก็เคลียร์มันเองเลยครับผม ถ้า offlane ไม่ยอมมาเคลียร์นะ เราเป็น roam ก็เคลียร์ไปเลย ถ้ามันเคลียร์ได้นะครับ เรามี buff dark นี่ค่อนข้างชอบไปนะ เพราะว่าตัวเราไม่ถึกนะ เราต้องให้ buff dark ช่วยนะครับ อย่างนี้ต้องสวดนะนะ ไปดิครับผม หนึ่งห้า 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 เอาหมด โอ้โหโคตรแรง โคตรแรง <laughs> damage โคตรแรง โอ้โห เมื่อกี้ที่เห็นป่ะทุกคนเห็นป่ะ ถ้าเกิดไอริไม่ flick คือตายหมดทีมนะ ช็อตเมื่อกี้นั่นคือผม quad อ่ะ ผมเกือบ mega kill อ่ะ จริง อูยังเตือน ช้างโรมมิ่ง โคตรแบก ช็อตนี้ แบกจริง <laughs> ชมตัวเองยับ แต่ตัวมันโกง ไม่ใช่ ตัวมันไม่โกงครับ ตัวมันเก่งถ้าเรารู้วิธีเล่นในช่วงต้นเกมนะครับ เพราะว่าต้นเกมเนี่ยช้างมันจะเปราะบางมากๆนะครับ แต่ถ้าเราหาของหาตังจนมันเข้าสู่ช่วงกลางเกม late game มาเนี่ย คือช้างเป็นตัวที่สุดมากๆนะครับผม มันจะเป็น roam อีกหนึ่งตัวที่ทำหน้าที่แบก fight ได้ดีนะครับ อะไรอ่ะ จะดึงอ่ะ ไปแล้วเปล่า ไม่ไปนะ ถ้าเกิดเขาดึงคือผมชาร์จเลยนะ ผมบอกเลย ถ้าเขาดึงนี่ผมเข้าใส่ มาดึงเพื่อนผมนี่ผมไม่ยอมนะ ตอนนี้เราได้ mega kill ไม่ใช่ เราได้ mega creep มาแล้วนะครับผม ชิ้นที่ห้าเห็นป่ะผมก็ขึ้นเป็นไกอานะ ไกอามันจะวิ่งเร็วนะครับ แล้วก็เด้งเลือดด้วยเวลาโดนโจมตีนะครับผม ก็สาดน้ำเข้าไปนะครับ ไอเทม roam ผมก็เป็นไอเทม roam แบบ damage นะครับ ไม่ได้ออกเกาะไม่ได้ออกล้างนะ ที่ผมไม่ออกล้างเพราะว่าเรามีล้างอยู่แล้ว เอาใส่ เอาใส่ เอา เกือบด้องนะผมบอกเอาด้องดิ โดน skill หนึ่งเข้าไปนะ ลงไปนอนยิ้ม อะไร ลิงนะลิงนะลิงอยู่นี่ โดนไปผมบอกเลยว่าโดนไปหนึ่งเจ็บ จังหวะนี้ก็นวดไปเรื่อยๆนะครับผมเก็บ stack skill สองไป เพื่อนเข้า เพื่อนเข้าหรือเปล่าจะเอาว่าเพื่อนเราใส่ได้นะ ค่อยๆนวดค่อยๆนวดลิงนะลิงปัง ปัง ปังหมด <laughs> ลิงโดนเข้าไปสองปังเรียบร้อยครับผมโอเคก็จบเกมไปแล้วนะครับจบเกมโคตรเร็วนะครับสำหรับช้างโรมมิ่งนะครับผมถ้า ใครชอบโรมแบกแบกเนี่ยผมแนะนำเลยนะช้างโคตรแบกนะครับ <laughs> สำหรับ เอ็ม วี พี เกมนี้ก็เป็นพี่ช้างของเรานั่นเองนะครับผม <laughs> แต่ damage ที่ทำไป สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยเหรอพี่รับ damage เข้าไป ยี่สิบเก้าจุดหก อ่ะตีไป สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับทั้งทำ damage ทั้งรับ damage โคตรเยอะนะครับผมโอ้โหแม่งเป็นตัวที่แบบ เกินจริงนะครับมันแบกจริงนะช้างอ่ะคือสำหรับใครที่อยากได้ roam แบกๆอ่ะผมก็แนะนำว่าช้างนะครับแล้วผมก็โอเคเดี๋ยวผมจะมาสรุปวิธีการเล่นต้นเกมกลางเกม late late game นะครับต้นเกมพยายามเล่นให้มันได้เวลสี่ก่อนนะครับอย่าเพิ่งไปหาเดิน gank เยอะนะช้างไม่ใช่ตัว gank โหดขนาดนั้นช้างเป็นตัว team fight นะครับย้ำเลยนะว่าเป็นตัว team fight นะครับเข้าจังหวะหนึ่งหรือจังหวะสองก็ได้เพื่อนโดนเราเข้าหรือเราอยากจะ slow ได้แล้วเขาอยู่ในระยะที่เราสามารถแป้น skill สองได้เราเข้าได้เลยนะครับเปิดให้ทีมได้แต่ผมแนะนำถ้าเล่นเป็นจังหวะสองน่าจะดีมากเวลาเพื่อนโดนแล้วเรากด ulti ล้างแล้วก็สวนอะประมาณนั้นอะคือ team fight มันจะแบบได้เปรียบมากๆนะครับในช่วงต้นเกมแล้วก็เวลาเล่น fight นะส่วนส่วนช่วงกลางเกมเนี่ยก็นั่นแหละทุกคนก็พยายามหาหาซ้อนเพื่อนเลยพยายามแบบดักเล่นเพื่อจะหา fight เลยนะครับผมเพราะว่าตัวมันจะเริ่มเก่งแล้วพอช่วง late game มาเนี่ยเราก็คือฝั่งนู้นก็จะเริ่มแรงนะครับเราเนี่ยก็ไม่ได้ถึกมากพยายามใช้ skill หนึ่งในการตอดไปก่อนใช้ใช้ skill หนึ่งเนี่ยนวดนวดนวดไปก่อนนะครับพอเขาเริ่มเจ็บเนี่ยคือเราก็ค่อยแบบโถมเข้าไปสุดทีเดียวนะครับผมก็ประมาณนี้วิธีการเล่นช้างใน patch นี้นะครับผมก็ถ้าทุกคนชอบคลิปดีๆแบบเนี้ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ